สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องชนิดของคำกันอีกนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า เราได้เรียนชนิดของคำไปแล้วทั้งหมด 5 ชนิด นักเรียนคงจะจำได้นะคะ ตั้งแต่ชนิดที่ 1 จนถึงชนิดที่ 5 มีคำอะไรบ้าง ถ้านักเรียนหลงลืมไปแล้ว นักเรียนก็ลองอ่านหนังสือทบทวนใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของชนิดของคำชนิดที่ 6 กันค่ะ คำชนิดที่ 6 คือคำอะไร นักเรียนดูนะคะ ค่ะ คำชนิดที่ 6 คือคำสันธานนั่นเองค่ะนักเรียน คำสันธานคืออะไร เรามาทำความรู้จักกับคำสันธานกันค่ะ คำสันธานถือว่าเป็นคำที่มีประโยชน์กับภาษาไทยมากเลยค่ะ มีประโยชน์อย่างไร เพราะคำสันธานใช้เป็นคำเชื่อมค่ะ เชื่อมอะไรบ้าง ก็คือ เชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยค และเชื่อมข้อความกับข้อความค่ะ เชื่อมเพื่ออะไร เชื่อมเพื่อทำให้การสื่อความหมายจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และช่วยให้ภาษาสละสลวยขึ้นค่ะนักเรียน เรามาดูต่อกันค่ะ ชนิดของคำสันธานนะคะ ชนิดของคำสันธานก็เหมือนกับคำที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะ มีการแบ่งชนิดของคำสันธานออกเป็นชนิดต่างๆนะคะ การแบ่งชนิดของคำสันธานเราจำแนกตามใจความของประโยคค่ะนักเรียน แบ่งออกเป็น 4 ชนิดค่ะ มีอะไรบ้าง ดังนี้ค่ะ 1. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน 2. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน 3. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และ 4. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหน้าที่ของคำสันธานกันค่ะ คำสันธาน เรา รู้แล้วว่าคำสันธานเนี่ยทำหน้าที่เชื่อมนะคะ 1. เชื่อมคำกับคำ ดูตัวอย่างประโยคค่ะ แม่กระต่ายกับลูกกระต่ายกำลังกินหญ้าคำว่ากับเป็นคำสันธาน เชื่อมคำว่ากระต่ายกับกระต่ายค่ะ ชนิดที่สองเชื่อมประโยคกับประโยค ดูตัวอย่างนะคะ พอฉันอ่านหนังสือจบ ฉันก็เข้านอน คำว่าพอกับก็เป็นคำสันธาน เชื่อมสองประโยคให้เป็นหนึ่งประโยค ประโยคแรกก็คือฉันอ่านหนังสือ ประโยคที่สองฉันเข้านอน ดูค่ะ การเชื่อมข้อความกับข้อความ ดูตัวอย่างนะคะ เขาเคยยากจน จนต้องพบกับความทุกข์ยากเดือดร้อน ในการหาเลี้ยงชีพมาตั้งแต่วัยเด็ก ด้วยเหตุนี้เมื่อเขามีฐานะ ร่ำรวยขึ้น เขาจึงคอยช่วยเหลือผู้ยากไร้เสมอ ด้วยเหตุนี้เป็นคำสันธานค่ะ ข้อความแรกก็คือ เขาเคยยากจน ข้อความที่สอง พอเขาร่ำรวยขึ้น เขาก็คอยช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ นี่คือหน้าที่ของคำสันธานค่ะ นักเรียนคะ เรามารู้จักคำสันธานกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้านักเรียนมีอะไรสงสัย นักเรียนก็ ลอง ไปอ่านหนังสือหลักและภาษาไทยเพิ่มเติมนะคะ หรือ นักเรียนจะพิมพ์มาถามครูก็ได้ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียน ลองทำ แบบทดสอบตอบคำถามสั้นๆดูนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็ส่งมาให้ครูดูนะคะ แล้วครูก็จะเข้ากลุ่มพูดคุยกับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ สอบถามนะคะ หรือตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องคำสันธาน ที่นักเรียนยังสงสัยอยู่ ช่วงนี้ก็ขอ ให้ นักเรียนนะคะ เรียนรู้เรื่องคำสันธานเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน